สวัสดีครับคุณผู้ดู คุณกำลังอยู่ช่อง Board Korn Norn และนี่คือรายการ Aftermatch ครับผม รายการที่ผมจะมาเล่าความรู้สึกหลังจากที่ผมไปเล่นเกมต่างๆมานะครับสำหรับเกมล่าสุดที่ผมไปเล่นมาก็ไปเล่นจากบูธคูณคูณครับผม ซึ่งอยู่ในงาน World Hobby Fest นะครับที่เซียรังสิตนะครับ ก็เป็นงานที่มีการเปิดบูธของเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น War Game หรือว่าพวกโมเดลต่างๆ คือเรียกว่าในวงการของของเล่นต่างๆเนี่ยมันเป็นบูธใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็ร้านคุณคูณเนี่ยก็ได้ไปเปิดบูธนะ เอาเกมมาให้เล่นกัน ซึ่งผมเนี่ยก็ไปเยี่ยมเยียนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามั้งจำไม่ได้แล้ว <laughs> ก็ได้ไปเล่นเกมมา1เกมครับผมก็คือเกม Townsfolk Tussle นะก็เป็นเกมของ IP Cuphead เนาะเป็นเกมที่ตอนนี้หลายคนน่าจะยังสนใจ แล้วก็มีคำถามเข้ามาว่า เอ๊ะ มันเป็นยังไง แล้วก็ควรจะซื้อดีไหม เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมันกำลังอยู่ในช่วงที่เขามีการเปิดตัวเสริมเนาะแล้วก็จะมีการ reprint ตัวกล่องหลักนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่ากล่องหลักในไทยเนี่ยมีน้อยมากนะทำให้หลายคนที่เคยเล่นหรือมีประสบการณ์เนี่ยก็จะมีไม่กี่คนนะครับอ่ะไปดูกันเลยสำหรับเกม Townsfolk Tussle ครับผมแทนนี่ก็เป็นบูธของคุณคูณนะ ซึ่งคุณเผาก็ดูแลบูธอยู่ใครสนใจเกมไหนเนี่ยไปลองเล่นกันได้นะครับ จะมีงานเนี่ยจัดจนถึงวันอาทิตย์ที่จะถึงเลยนะ ก็คืออีก7อีก 1 2 3 4 5 อีก 5 วันเนาะโอเค Townsfolk Tussle นะครับ เป็นเกมที่ลงใน Kickstarter เมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมา ผมจำเวลาแน่นอนไม่ได้แล้วนะ ตัวเกมเนี่ยตอนนั้นผมไม่ได้สั่ง เพราะผมโกรธค่ายมาก ตอนนั้นก็คือทางค่ายอ่ะตัวเกมอ่ะมันประสบความสำเร็จค่อนข้างดีเลยนะในเรื่องของตัวจำนวนเงินที่ได้นะครับ เพราะว่าIP Cuphead เนาะแล้วก็ราคาของกล่องเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ เมื่อเทียบกับของที่ได้ในกล่องเว้ยคือมันเป็นเกมที่กล่องใหญ่ประมาณนึงเลยเป็นมีแบบเรื่องของ art ก็เป็น IP ที่แบบหลายคนชื่นชอบนะแล้วก็ตัว miniature ก็สวยงามครับผมที่สำคัญที่สุดอีกหนึ่งอย่างก็คือระบบในเกมเว้ยคือความเป็นเกมที่มี setting นะครับเล่าให้ฟังเลยมันเป็น setting ว่ามันมีหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งชื่อ Eureka something นี่แหละเป็นหมู่บ้านที่อยู่กันมาอย่างสงบสุขอย่างยาวนานนะเว้ยในหมู่บ้านเนี่ยก็มีนายอำเภอคนหนึ่งที่เป็นคนดูแลความสงบสุขเนาะต่อมาวันหนึ่งเนี่ยปรากฏว่านายอำเภอเนี่ยถูกฆาตกรรมครับผมอย่างโหดเหี้ยมโดยบนศพของตัวนายอำเภอเนี่ยก็มีอาวุธหลายอย่างแบบเรียกว่าเต็มไปหมดเลยนะครับจนแบบว่ามันคาดการณ์ยากว่าใครเป็นฆาตกรวะเพราะเหมือนกับว่าน่าจะมีฆาตกรหลายคนคราวนี้เนี่ยหมู่บ้านที่เคยเป็นหมู่บ้านที่แบบมีคนมาท่องเที่ยวเป็นหมู่บ้านสงบสุขเนี่ยครับชาวบ้านก็รวมตัวกันเพื่อไปตามหาฆาตกรเว้ยและมันจะเป็นบรรยากาศจังหวะที่นึกภาพว่าชาวบ้านเนี่ยก็จะมีความพารานอยมีความกังวลเนาะว่าเอ๊ะใครฆาตกรก็เลยมีเรียกว่าใครแปลกหน้าก็คือฆ่าหมดนะดังนั้นบางคนเนี่ยที่มันเป็นนักท่องเที่ยวก็โดนฆ่าด้วยเว้ย ตัวเกมเนี่ยครับมันจะเป็นเกมAmeritrash เป็นการเดินเป็น point เป็น grid movement แหละ แล้วก็สู้นะครับกับตัวของ คู่ต่อสู้นะครับในตัว ผู้ร้ายแล้วกัน ในเกมนี้เราเรียกว่า Ruffian นะก็คือเป็นฆาตกรนะครับ โดยเกมนี้นะครับ มันจะเป็น boss fight เลย ก็คือมันเป็นเกมที่ไม่ได้มีลูกกระจอกอะ เข้าเกมมาก็คือเป็นฉาก boss fight เลยเว้ย ซึ่งมันเป็นระบบแบบหนึ่งที่ ในช่วงนั้นคิดว่ามันไม่ค่อยมีเกมแนวนี้หลายคนก็ชอบนะแนวแบบเปิดมาก็ boss fight เลยนะครับ ตัวเกมเนี่ยเราจะเล่นโดยที่มันจะมีธีมของการเนี่ยที่เราแต่ละคนเนี่ยเป็นชาวบ้านในเมืองแล้วเราเนี่ยต้องคล้ายๆกับว่ามาสร้างผลงาน เพราะว่าเราจะมาแย่งตำแหน่งนายอำเภอคนต่อไปด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้นายอำเภอมันโดนฆาตกรรมไปเนาะตอนนี้หมู่บ้านเราเนี่ยก็ไม่มีนายอำเภอเว้ย ในเกมเนี่ยมันจะเล่นกัน4รอบ ก็คือเราต้องเจอบอส4ตัวเว้ย3รอบแรกเนี่ยจะเป็นการเก็บมันจะมีการ์ด Objective ที่จะได้แบบเป็นได้แต้มอะแล้วก็พอครบ3รอบก็มาดูกันว่าใครได้แต้มมากที่สุดก็จะได้เป็นนายอำเภอครับและรอบสุดท้ายก็จะเป็นรอบที่เป็น Co-op เกมนี้คือมันเป็น Semi Co-op เพราะว่าในช่วง3รอบแรกเนี่ยเราแย่งกันเป็นนายอำเภอไงมันก็เลยมีอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันมีการแกล้งกันบ้างเพราะว่าเราต้องการแต้มแข่งกันใช่ไหมครับแล้วรอบสุดท้ายเนี่ยเราจะได้1คนเป็นนายอำเภอแล้วมันก็จะมีเหมือนเป็นนู่นนี่นั่นอะเป็น text แล้วกันเป็นคำอธิบายว่าเมื่อคุณเป็นนายอำเภอแล้วเนี่ยคุณจะต้องเหมือนกับว่าในซีนสุดท้ายที่มีแบบบอสปรากฏมาเนี่ยนายอำเภอจะมีอะไรเพิ่มบ้างเป็น buff เป็น debuff อะไรอย่างเงี้ยนะในเกมครับผม คราวนี้มาดูกันต่อเลยนะครับ นี่ก็คือฉากนี่ก็คือเป็นจะเห็นว่าให้ดูตัวของ atmosphere นะครับหรือว่าบรรยากาศในเกมแล้วกันก็จะเห็นว่าจะเป็นตัวละครของ Cuphead ของ Cuphead นะในงานเนี่ยผมเล่น3คนนะครับแล้วก็ตัวขวาบนอันนั้นก็คือจะเป็นบอสของด่านแรกนะครับ ก็ภาพรวมก็คือจะเป็น grid movement เนาะเป็นสี่เหลี่ยมตารางสี่เหลี่ยมนะครับตัวเราเนี่ยเดินเฉียงได้เดินตรงได้นะครับแต่ว่าตัวบอสจะเดินตรงเท่านั้นคือเป็นเครื่องหมายบวกนะครับบนล่างซ้ายขวา แล้วก็ในตัวของแต่ละด่านเนี่ยมันจะมี terrain ต่างๆครับอย่างเช่นในด่านนี้ก็จะเห็นว่าจะมีบ่อน้ำด้านล่างนะครับมีกับดักแล้วก็ทางขวามือกับด้านบนก็จะเป็นป่าเนาะแล้วก็จะมีป่าด้านบนสังเกตนะครับถัดจากป่านี่มันจะมีเห็ดเป็นเห็ดเมาอ่ะอยู่ติดกันแล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะมีเป็นเหมือนกับเป็น track เป็นกระท่อมนู่นนี่นั่นนะฮะซึ่งทุกอย่างที่เป็น terrain ในเกมนี้เนี่ยมันจะมีการ์ด และอธิบายความสามารถมันด้านบนในรูปเดียวกันเห็นไหมครับจะมีการ์ดเรียงกันอยู่นั่นคือการ์ดที่อธิบายว่า terrain ต่างๆเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างเว้ยซึ่งมันก็ตามความเป็นpoint to point movement แหละอย่างเช่นถ้าเกิดเข้ามาในป่าเนี่ยก็จะเสียค่า move มากขึ้นเพราะในป่ามันจะรกเนาะมันก็จะเดินยากแต่ว่าคุณสามารถทำ action ปีนต้นไม้ได้เว้ยถ้าเกิดคุณปีนต้นไม้ได้เนี่ยคุณจะโจมตีบอสเนี่ยได้ระยะไกลขึ้นเหมือนกับว่าคุณขึ้นต้นไม้อยู่ที่สูงอ่ะคุณจะยิงได้ไกลขึ้นครับหรือว่าที่บ่อน้ำเนี่ยคุณสามารถที่จะจ่ายตังค์เพื่อโยนเหรียญอธิษฐานได้แล้วก็จะได้ buff นู่นนี่นั่นก็ว่าไปเนาะก็คือ เรียกว่าในเกมนี้เนี่ยมันเป็นการเดินเป็น grid movement เพื่อที่จะสู้กับบอส แต่ว่าบอสเนี่ยมันก็มีความสามารถนะครับ เป็นบอสอะนึกภาพไหมมันไม่ใช่มอนธรรมดานะครับ เรากำลังสู้กับบอส ดังนั้นเนี่ย ถ้าสู้ตรงๆเนี่ยมันมักจะเสียเปรียบ มันก็เลยต้องมีพวก terrain ต่างๆเนี่ยมาช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะสู้กับบอสได้ ก็คือใช้ความได้เปรียบของ terrain อย่างเช่น อาจจะล่อบอสให้มาโดนกับดักนะครับ ตรงกลางเห็นภาพก็จะมีกับดักหมีเนาะประมาณนี้ ซึ่ง น่ารักมากเกมนี้อะต่อกันมาเลยครับ คราวนี้ นี่คือบอร์ดของตัวละครครับผมเนี่ยเล่นเป็น Granny Melba ครับผมก็จะเป็นคุณยายนะครับที่พกปืน เกมนี้เนี่ย มันจะมีความซับซ้อนน้อย ซึ่งผมชอบมาก โดยเฉพาะพวกเกม IP นะผมรู้สึกว่าควรจะมีความซับซ้อนที่น้อยนะครับ Granny Melba เนี่ย ค่าสถานะของตัวละครเราจะมีอยู่แค่ 4 อย่างครับผม 1 เลือดครับ Health ก็คือ เลือดหมดก็คือ Knock down นะครับ 2 ครับผมค่า Movement ก็คือค่าการเดินอย่างเช่นGranny Melba เนี่ยเขาจะเดินได้ default คือ 4 ช่องนะ ก็คือเมื่อถึงรอบเรา เราจะเดินได้สูงสุด 4 ช่องครับอันที่ 3 ก็คือค่า Moxie เนี่ยนึกว่ามันคือค่า mana แล้วกัน ก็คือมันเป็นค่าที่เราต้องจ่ายเมื่อเราต้องทำ action อะไรบางอย่างนะ มันมี action ที่เราต้องจ่ายอย่างเช่นนะครับ ในรูปเนี่ยผมมีปืน ปืนก็บอกว่าถ้าจะยิงปืนเนี่ยต้องจ่าย 1 Mox นั่นหมายความว่าถึงรอบผมเนี่ยผมมี 2 Mox ผมจ่าย 1 Mox เพื่อยิงปืน แล้วก็จ่ายอีก 1 Mox เพื่อใช้ไอ้ตัวกระบองยาวๆเนี่ยนะฮะกระบองหงอคงเนี่ย ผมก็จะไม่เหลือ Mox แล้ว คือเกมนี้เมื่อถึงรอบเราเราเล่นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ จนกว่าจะพอใจแล้วก็จบ turn แต่ว่า action ส่วนใหญ่ที่เราต้องเล่นเนี่ยมันมักจะต้องใช้ค่า Mox เว้ยดังนั้นเนี่ยเมื่อค่า Mox หมดเราก็ต้องผ่านนะครับอันนี้แค่ Mox เดียวนะบางอย่างนี่ใช้2 Mox เลยถ้าเกิดใช้ 2 ก็คือแทบจะใช้ทีเดียวแล้วก็จบ turn ผมเลยนะครับ และสุดท้ายก็คือค่า accuracy หรือว่าค่าความแม่นยำก็คือเมื่อเราโจมตีด้วยอาวุธอะไรบางอย่างนะครับเราก็ต้องทอยเต๋าแล้วก็ดูว่าความแม่นเราเนี่ย ถึงหรือเปล่าถ้าเกิดถึงก็ถือว่าตีโดนนั่นเอง ซึ่งจะเห็นว่าตัวละครผมก็คือ Granny Melba เนี่ย ค่าความแม่นยำเขาอยู่ที่ -2 นะหมายความว่าถ้าเกิดว่าเบื้องต้นแล้วเนี่ยผมทอยเต๋าได้ สมมุติว่าได้ 8 แล้วกันนะครับ ได้ 8 ปุ๊บเนี่ย -2 ก็เหลือ 6 เหลือ 6 ปรากฏว่าผมใช้กระบองกระบองบอกว่าต้องใช้ accuracy ที่บวก 5 ก็ถือว่าตีสำเร็จใช่ไหม แต่ว่ามันก็จะมีความสามารถพิเศษนะอย่างเช่น Granny Melba นี่เขาจะสายตายาวยิ่งเราโจมตีจากระยะไกลเท่าไหร่เนี่ยค่าความแม่นยำจะเพิ่มตามระยะครับก็คือด้วยมันเป็นกิมมิค ของเกมนี้แล้วกันโอเค ต่อนะครับ คราวนี้จะให้ดูอันนี้น่าจะเป็น ก็เป็น setting เหมือนกันนะครับก็จะเห็นว่าตัวของ terrain ต่างๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามแต่ละด่านนะเราจะเล่นกัน4รอบนะครับตามที่อธิบายไว้ซึ่งแต่ละรอบก็มีการ set up ใหม่หมดเลยนะครับเพราะมันจะเป็นคนละสถานที่กัน ในนี้ก็จะมีแบบสวนก็มีแบบไร่ข้าวโพด มีบ่อน้ำ มีนู่นนี่นั่นนะครับ มันจะมีบ้านด้วยนะ เหมือนกับเป็นบ้านของเพื่อนบ้าน ถ้าเกิดว่าเรา เข้าไปแล้วก็ทำ action เหมือนกับไปเคาะประตูเขาอะ จะมีเจ้าของบ้านคนเนี้ยเหมือนกับเป็นชาวบ้านที่เป็นเพื่อนบ้านเราอะ เขาจะช่วยออกมายิงบอสให้ด้วยครับ อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่าเราอย่าไปสู้ตรงๆนะครับ เราสามารถที่จะใช้นู่นนี่นั่นได้ แล้วก็จะมีแบบมีรถด้วย เหมือนกับเราสตาร์ทรถอะ แล้วก็ เราเหมือนกับเอาอะไรมางัดตัวของคันเร่งไว้ให้รถมันพุ่งไปเองอะ แล้วถ้าเกิดว่าอะไรก็ตามที่รถพุ่งผ่านในรอบนั้นนะ มันจะชนทุกอย่างเลยครับ ถ้าเกิดชนบอส บอสก็เลือด ก็จะเสียเลือดด้วย ซึ่งมันก็เหมือนกับสนุกอะ เพราะมันต้องวิ่งวน คือคุณนึกภาพว่ามันคือเกมแบบ IP การ์ตูน ซึ่งการ์ตูนเนี่ยมันก็จะมีความรุนแรงแบบเด็กๆใช่ไหมครับ ที่เราคุ้นเคยอะ แล้วแบบว่าภาพในหัวมันมาเลย ภาพแบบคุณกำลังวิ่งตุ้งๆๆๆๆๆแล้วก็วิ่งมา แล้วก็สตาร์ทรถไปชนไอ้นู่นชนไอ้นี่ เขาวิ่งเข้าไปในไร่ข้าวโพด แล้วก็ไปขุดหาของได้ของมาปาใส่หัวบอสอะไรอย่างเงี้ย คือมันมี feeling แบบนั้นน่ะ คราวนี้มาดูตัวของบอสครับผม ผมเจอบอสทั้งหมด4ตัว อันนี้เป็นบอส ซ้ายสุดนะครับ เป็นบอสที่น่าจะเป็นธีมของคนแบบคนเมาอะ ไม่ใช่คนเมา คนขี้เซา เขาจะชอบหลับ แล้วก็ขับรถนะฮะ ก็เป็นคนที่แบบละเมออะ เป็นแบบ ละเมอแล้วเดินไปเดินมา อันนี้เป็นบอสกบครับผม บอสกบเนี่ยก็จะแบบว่านอกจากเขาวิ่งหาเราได้เนี่ย มันจะมีจังหวะที่แบบเขามี action กระโดด คือสามารถที่จะจ้ำข้าม map มาหาเราได้เลย เพราะว่าเขาเป็นกบอะเนาะ แล้วก็เหมือนกับพอโจมตีคนใกล้แล้วเขาจะแบบสามารถแลบลิ้นโจมตีคนที่อยู่ไกลได้ด้วย ก็ตามธีมแหละ อันนี้ก็เป็นบอสตัวแรกเป็นบอส ขวามุมบนนะครับ ก็จะเป็นบอส เป็นคู่แฝด แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยบอส final boss last boss เนี่ยก็จะเป็นเวอร์จิเนียนะ เป็นผู้หญิงนะครับ ที่เหมือนเขาจะเป็นแบบมือมีดอะ เขาจะแบบขว้างมีดเก่งมากๆเลย สังเกตตัวของ miniature นะครับ miniature เนี่ยก็ทำออกมาค่อนข้างดีนะ ก็คือเป็น miniature ที่ผมรู้สึกว่าเขาเป็น represent ของตัว IP ได้ดี ก็คือคุณจำภาพตัวของการ์ตูนยังไงอะ มันก็ออกมาแบบที่ให้ส่วนของความเว้าความโค้งตัวของ ratio ต่างๆนี่ออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็ตัวพื้นเนี่ยมันก็จะเป็น 3D หมดเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณสำหรับสายข้อโทษทีครับ สำหรับสายที่ชอบ paint เนี่ยก็น่าจะสะดวกประมาณหนึ่ง เพราะว่าคุณสามารถ paint ตัวของพื้นได้ด้วยนะ แล้วก็เนี่ยพวก tile ต่างๆนะครับ ก็คือลายเส้นต่างๆอ่ะ มันให้บรรยากาศของการ์ตูนได้เลยอ่ะ มันแบบแล้วก็สีที่เขาใช้ทุกอย่างผมรู้สึกว่า setting แล้วก็งาน art เนี่ยคือจบมากๆทำดีครับในเรื่องนี้ขอชมเลย คราวนี้อธิบายเพิ่มครับสำหรับตัวของบอสนะมันก็จะมี คำอธิบายต่างๆ แล้วก็จะมีท่ามีอะไรแหละ แล้วก็มาดูเรื่องของ gameplay กันนิดนึงนะครับ ก่อนเข้า turn เนี่ย เดี๋ยวอธิบายบอสก่อนแล้วกัน ตัวบอสนะครับ อันนี้คือบอสครับ ก็จะมีค่าหลักๆ ก็คือจะมีด้านบนนะก็คือค่า movement ก็คือเมื่อถึง turn ของบอส อย่างเช่นตัวนี้เนี่ย Ruffian เนี่ยเขาจะเดินได้ 7 ช่อง แล้วเขาจะเดินมาหาเรา ถ้าเกิดเขาเดินเข้ามาจบ 7 ช่องแล้วนะครับ ก็จะมี Trigger ต่างๆ คือบอสแต่ละตัวจะมี deck ของเขานะครับ มันจะอธิบายไม่เหมือนกัน อย่างเช่นรอบนี้เนี่ยเขาจะเล็งคนที่อยู่ใกล้สุด แล้วเขาก็จะเดินไปหาคนนั้น ถ้าเกิดเราก็เดินไปครับ เดินไป 7 ช่อง 1 2 3 4 5 6 7 7 ปุ๊บปรากฏว่ามาอยู่ที่ประจันหน้ากับตัวของตัวละครผู้เล่นทันทีพอดีนะครับ มันก็จะมีเทคที่อ่านต่อว่า ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในจุดที่เอื้อมถึงตัวละครนะครับ ก็ให้ทำการโจมตี ถ้าเกิดว่าโอเคว่าเดิน 7 ช่องแล้วยังไม่ถึงตัวละครก็จบเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดมาถึงตัวละครปุ๊บเขาจะโจมตี มันก็จะอธิบายว่าโจมตีแล้วก็จะโดน1 damage และหลังจากนั้นเขาจะเล็งเป้าหมายต่อไปเป็นคนไกลสุดนะครับ แล้วก็ทำการโจมตีอีกครั้งหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะเหมือนกับว่าเป็นการ resolve เป็นขั้นๆ เล็งก่อน เล็งใคร เล็งแล้วก็เดินไปหรือทำอะไร ทำเสร็จแล้วสำเร็จไหม สำเร็จแล้วทำอะไรต่อ แล้วก็จบครับ ประมาณนี้ ด้านล่างก็คือเลือดของบอส ซึ่งมักจะเริ่มต้นที่ประมาณ 16-17 เนาะ แล้วก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ เมื่อไรก็ตามที่ลดไปนะครับ แล้วก็ไปแปะกับช่องที่มันเป็นเครื่องหมาย star ที่เป็นสีแดงนะครับ นั่นก็คือเป็นการ trigger deck บอสเหมือนกัน เหมือนกับว่าปกติเนี่ยรอบบอสถึงจะจั่วการ์ด แต่ว่าถ้าเกิดเขาเจ็บถึงขั้นหนึ่งเนี่ยเขาก็จั่วการ์ดเหมือนกัน นั่นก็ทำให้เนี่ยเขาจะมี เรียกว่ามีท่าต่างๆออกมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็อธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของ terrain นะ ให้เห็นว่า terrain เนี่ยมันมีหลายแบบนะครับ มีเนี่ย อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนคูน้ำนะครับ ซึ่งมันจะมีจุกอุดอยู่ด้วย นึกถึงความเป็นการ์ตูนเลยอะ ก็คือว่าคุณจะเดินข้ามน้ำตอนนี้เนี่ยมันจะแบบข้ามได้หรือข้ามไม่ได้สักอย่างนะ มันอาจจะข้ามได้แต่ว่าจะโดน penalty อะไรบางอย่างอะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเดินไปที่สะพานแล้วก็ไปใช้ action ไปเปิดจุกอะ แล้วน้ำในคลองมันจะแห้งเว้ย พอแห้งปุ๊บก็จะพลิกไปอีกด้านหนึ่งก็จะกลายเป็นรูปของคลองที่มันแห้ง แล้วคุณสามารถเดินลงไปแล้วก็ไปใช้ action เข้าไปคุ้ยของอะ ไปหาของมาสู้ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆมันก็คือเป็น mechanic เดิมๆอะ แต่ว่าพอเอามาใส่ใน fitting เนี้ย setting เนี้ย แล้วมันแบบ เฮ้ย มัน fitting กันดีมาก แล้วแบบว่าเรา ผมไม่รู้นะ ผมรู้สึกว่าผมอาจจะโตมากับพวกการ์ตูนเนี่ย การ์ตูนยุโรป การ์ตูนฝรั่งที่มันเป็นการ์ตูนในยุคแบบ 90 นะครับ ซึ่งมันจะมีบรรยากาศประมาณเนี้ยเยอะมาก เรารู้สึกว่าเราเห็นภาพในหัวเนี่ย มีรั้วแล้วคุณเดินไปคุณสามารถกระโดดข้ามรั้วได้ หรือคุณจะทำลายรั้วทิ้งก็ได้นะครับเนี่ย ในรูปก็จะเห็นจะมีรถนะ รถเนี่ยก็คือส่วนที่สามารถที่จะเข้าไปแล้วก็ไปสตาร์ทเครื่อง แล้วก็ล่อบอสมา แล้วก็ส่งรถไปชนบอสเว้ย อะไรอย่างเงี้ย ด้านบนก็จะมีรังแตนด้วยนะ เหมือนกับว่าไปแหย่แตนเนี่ยแตกออกมา แล้วก็ไปโจมตีบอส อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องมีจังหวะที่ดีเนาะ เพราะว่าคุณต้องล่อบอสมาให้อยู่ในจุดที่มันจะโดน damage ก่อนนะครับ อันนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็คือเรา setting ตัวกระดานใช่ไหม ก็จะมีบอส มีตัวของตัวละครเรานะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าตัวของ ตอน fight เนี่ยมันจะมี phase ก่อนหน้านั้นก็คือ phase ในการหนึ่งเลยก็คือเป็นเรียกว่าเป็น Town phase แล้วกันมันจะมีการจั่วการ์ดอีเวนต์ซึ่งอีเวนต์ในเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีความเฮฮาประมาณนึงนะครับอย่างเช่นอาจจะมีอีเวนต์แบบดื้อๆเลยเช่น รอบเนี้ยคุณกลัวมากจนคุณเนี่ยจะลดความแม่นยำ1ทั้งรอบเลยเพราะว่าเหมือนกับคุณกลัวจนคุณเสียสมาธิอะหรือว่าจะมี อีเวนต์แบบว่าคุณสามารถขโมยเงินคนอื่นผู้เล่นอื่นได้3บาทนะครับเพราะว่าเหมือนกับเกมนี้มันคือ Semi Co-op เนาะมันก็จะมีการ์ด Take That นิดนึงครับคือมันเป็นการ์ด Take That ที่ผมรู้สึกว่า มันให้บรรยากาศแบบ ตลกโปกฮาในความเป็นการ์ตูนน่ะแต่มันไม่ได้โหดร้ายถึงขั้นที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเสียเปรียบจนแบบว่าแพ้ไปเลยไม่ใช่นะคือเหมือนกับว่ามันมีความเอื้อนหยอกกันนิดนึงนะครับเพราะว่าเงิน3บาทมันก็ไม่ได้เยอะสำหรับเกมนี้เนาะแต่ว่ามันก็จะมีความฮาๆอย่างเช่นอาจจะมีอย่างบางอย่างที่มันเป็นการ์ดอีเวนต์ว่าคุณเนี่ยไปทะเลาะกันในบาร์ ก่อนที่จะออกไปสู้กับบอสเว้ยแล้วประมาณว่าถ้าเกิดว่าคุณยืนติดกับเพื่อนนะครับระหว่างสู้กับบอสเนี่ยต่างฝ่ายต่างจะเจ็บคนละ1 damage เพราะว่าถือว่าเรากำลังไม่เหม็นเราไม่ชอบขี้หน้ากันน่ะแล้วพอเราเจอหน้ากันใกล้ๆเราก็จะต่อยกันไปเว้ยดังนั้นเนี่ยในรอบนั้นเนี่ยคุณต้องพยายามที่จะหยุด ให้ห่างกันเว้ยเพื่อที่จะไม่ต่อยกันในรอบนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบเงื่อนไขแบบขำๆอะทำให้มันเข้ากับธีมมากขึ้นแต่ว่าไม่ได้หนักจนความสนุกลดลงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันจะเป็นการเก็บแต้มเพื่อที่จะไปแข่งกันเป็นนายอำเภออันนี้ก็คือเป็น Objective ในระหว่างรอบแหละซึ่งมันก็จะมีความฮาๆของมันนะครับอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าผมได้อะไรวะผมได้ถ้าเกิดว่าทอยติดครินะครับรอบเกมนี้จะเป็นเต๋า D10 นะถ้าทอยติดคริเนี่ยคุณสำเร็จ อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือผมทอยรอบนั้นผมพยายามตีบอสมากเลยแล้วทอยไม่ได้คริเลยก็คือ fail ไปนะครับแต่มันจะมีอย่างเงี้ยก็คือถ้าเกิดรอบนี้เนี่ยคุณมีเลือด มันจะปกติแต่ละคนแต่ละตัวละครเนี่ยจะมี attribute เริ่มต้นต่างกันอย่างเช่นตัวผมเนี่ยเลือดจะอยู่ที่4ครับแต่ว่าผมมีภารกิจว่าถ้าเกิดเลือดผม max ที่5ผมจะสำเร็จภารกิจนี้ ซึ่งผมต้องพยายามไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มเว้ยเพื่อให้ตัวละครผมเนี่ยมันอัพเลือดเพิ่มนะครับ อันนี้ลืมเล่าไปก็คือว่า นอกจาก2การ์ดที่ว่านะครับเรื่องการเปิดการ์ดอีเวนต์แล้วก็การ์ด Objective นะครับก็จะมีตลาดการ์ดให้ซื้อก็คือเริ่มต้น turn เนี่ยเราจะมีตังค์ประมาณหนึ่งแล้วก็เอาตังค์นี้ไปซื้อของมาอัพในตัวเว้ยนะครับ ซึ่งในตัวเรามันก็ใส่ของได้ 2-3 อย่างไม่เยอะนะครับเกมนี้ใส่อาวุธได้มือซ้ายมือขวาแล้วก็ของก็จะเป็น ส่วนหัวส่วนหน้าอกแล้วก็ส่วนของตัวรองเท้าครับผมก็จะเป็นหมวกเสื้อแล้วก็รองเท้าประมาณนี้นะครับซึ่งก็จะเพิ่มค่า status ต่างๆซึ่งเกมนี้มันไม่ค่อยซับซ้อนไงก็คือไม่เพิ่มเลือดก็ต้องเพิ่ม movement ไม่เพิ่ม movement ก็ต้องเพิ่ม mock เนาะมันมีไม่กี่อย่างครับก็เลยทำให้การจัดการตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างเรียบง่ายผมชอบตรงนี้มากนะครับ และก็สุดท้ายจะเป็นเกมแนว thematic แบบนี้ไม่ได้ถ้าเกิดมันไม่มีตัวของเนื้อเรื่องครับผมซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยก็ออกมาได้ค่อนข้างดีเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเกมที่ต้องเล่นต่อกันยาวนานแล้วต้องอ่านเยอะๆไม่ใช่นะครับคือมันมีธีมอยู่แล้วว่าในเมืองเรามีฆาตกรแล้วเราต้องรวมตัวกันเพื่อไปปราบฆาตกรเว้ยดังนั้นเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยมันแค่เป็นการอธิบายว่าฉากจบเป็นยังไงอะไรเงี้ยคืออ่านนิดนึงเพราะว่าเกมนี้มีฉากจบเยอะมาก36แบบครับผมโดยมีฉากจบแบบเลวร้าย12แบบแบบ จบแบบดีหน่อยๆ 12 แบบ แล้วก็แบบดีมากอีก 12 แบบ ประมาณนี้นะ ผมอาจจะเข้าใจผิดแต่ว่า เหมือนจำนวนนะ แต่ว่าประมาณนี้เลยก็คือมีฉากจบอยู่ 3 category นะครับ ซึ่งทุกอย่างทำออกมาได้ลงตัว ผมรู้สึกว่าผมเริ่มต้นเกมนี้นะ อ่านอีเวนต์ว่าแบบเราไปเจอ คราบเลือดนะ แล้วก็เราก็เดินตามคราบเลือดไป สุดท้ายก็ไปเจอฆาตกร หลังจากนั้นก็มีการเปิดอีเวนต์ใช่ไหมว่าฆาตกรเป็นนั่นเป็นนี่ เราไปมีปัญหากันในบาร์ แล้วก็เราก็ปราบฆาตกรสำเร็จ ปราบสำเร็จก็กลับเข้ามาในเมืองซื้ออุปกรณ์เพิ่ม เจอ ฆาตกรคนต่อไป แล้วก็ไปไล่ฆ่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทุกอย่างทำออกมาได้ ผมคิดว่ามันย่อยง่ายอ่ะ คือมันผสมผสานระหว่าง เกมที่ให้ setting ของ thematic ให้ setting ของ IP ที่เราคุ้นเคยมา1อัน แล้วก็เอามาสวมกับระบบนะครับ โดยที่ ผมรู้สึกอย่างนี้นะ ผมรู้สึกว่าเกมที่เป็นเกม IP เนี่ย ไม่ควรที่จะทำให้มันซับซ้อนเกินไป เพราะว่าในเมื่อคุณซื้อ IP มาก็คุณตั้งใจที่จะขายคนที่ไม่ใช่ board gamer อีกกลุ่มหนึ่งด้วยอยู่แล้วใช่ไหม ก็คือคุณขายคนในเป็น board gamer แล้วคุณขายคนนอกวงการที่ไม่ได้เป็น board gamer แต่ว่าเขาสนใจเกมนี้เพราะว่าเป็น IP ที่เขาคุ้นเคย ดังนั้นตัวเกมนี้ไม่ควรจะซับซ้อนมากเกินไปนะครับ ผมคิดว่าหลายๆเกมที่เอา IP มาทำแล้วก็ ใส่ระบบที่วุ่นวายเกินไป หรือว่าพยายามที่จะใช้ระบบให้ Copy มาจากใน original มากเกินไปเนี่ย มันไม่ค่อย work นะครับ หลายเกมเนี่ยพยายามที่จะถอดทุกอย่างใน original เนี่ยมาใส่ในตัวของบอร์ดเกมเลย ผมมองว่าแบบนั้นน่ะคือถ้ามันจะต้องก๊อปทุกอย่างอย่างนั้นน่ะ ผมไปเล่น original ดีกว่านะครับ ดังนั้นผมรู้สึกว่าเกม IP ที่มักจะเป็นเกมที่เราชอบแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วกัน มักจะเป็นเกมที่ ถอดระบบบางอย่างมา ขอให้มันเป็นเกมที่ไม่ได้ซับซ้อนมากเกินไปให้มันย่อยง่าย แต่ว่าคุณต้องทิ้งความรู้สึก feeling อะไรบางอย่างที่มันเป็นจุดแข็งของ IP นั้นน่ะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นDead by Daylight ที่กำลังผลิตนะครับ ผมรู้สึกว่า ไม่ต้องใช้ทุกอย่างแต่ขอให้มี feeling ของการเดินหนีฆาตกรนะครับ มีการโดนจับไปแขวน แล้วก็มีการจุกหลบได้นะครับ มีการเดินสวนเฉียดฆาตกรแล้วเรารอดได้เนาะ ไม่ต้องมีหลายๆอย่างที่เราทำไม่ได้ เพราะเราคือ Analog นะไม่ใช่ดิจิตอลนะครับ หรือว่า Sons of Anarchy ที่ ผมรู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งเกมที่ออกแบบมาดี เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าความเรียบง่ายของมันครับ ในเกมไม่มีอะไรเลยนอกจากคุณเดินตัวของ worker นะครับ ข้ามไปข้ามมา แล้วก็ trade ของแค่ 3 อย่างก็คือยาเสพติดเงินแล้วก็ปืนเนาะ แต่ว่าพอมันสวมกับธีมเนี่ย บรรยากาศมันคือการต่อรอง แล้วก็มันมีความแบบ มีความชิงไหวชิงพริบ มีความรู้สึกว่ามันคือการที่เราเป็นแก๊งพ่อค้ายาจริงๆอะ มีการยิงปืนกันจริงๆ ซึ่งมันทำให้ทั้งคนนอกวงการเนี่ยที่เข้ามาซื้อเกมไปเล่นนะครับ เขาก็เล่นได้ คนในวงการเนี่ยก็เล่นแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องซับซ้อนมากมาย แต่ว่ายังได้ feeling ของการที่จะเป็น setting นั้นน่ะ อยากจะเป็นพ่อค้ายา อยากเป็นแก๊งมอไซค์ใช่ไหม นี่สิมา Sons of Anarchy อยากจะเป็นแบบDune Imperium นะครับ ไปแบบอยากจะเป็นส่งไป สนับสนุน Fremen คุณก็ต้องการน้ำใช่ไหม เพราะน้ำเป็นสิ่งที่มี มูลค่าในดาวใช่ไหมครับ หรือว่าจะเป็น setting ของอะไรดีกว่า ลืมละ อย่างเช่น Battlestar Galactica อะไรอย่างเงี้ยคือขอแค่บางอย่างที่คุณรู้สึกว่า คุณได้ บรรยากาศหรือว่า satisfy ถึงจุดหนึ่งของเกมนั้นน่ะอย่าเป็นทุกอย่างนะครับขอให้มันพอดีซึ่งเกมนี้ทำออกมาได้พอดีมากนะครับผมรู้สึกว่าขอแค่นี้แหละขอแค่แบบว่าฉันเป็นตัวละครที่อยู่ในเมืองเนี้ยแล้วก็ เราแบบก็มีอาวุธตามธีมของเราอะก็คือเราก็เป็นแค่คนธรรมดาถูกไหมแต่ว่าเราต้องปราบตัวของฆาตกรอะครับแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ art เรื่องของการเดินการทำ action ที่ไม่ซับซ้อนเลยคุณเดินแล้วคุณก็จ่ายค่าม็อกผมเนี่ยแทบไม่ทำอะไรเลยจ่าย2ม็อกม็อกนึงใช้ปืนม็อกนึงใช้กระบองยาวครับตีไปตีมาตีไปตีมาแล้วก็เดินเดินเดินคือมันเหมือนกับเป็นเกม หนูแมวจับหนูอะก็คือวิ่ง แล้วเราก็เป็นหนูที่ต้องคอยวิ่งหนีไอ้แมวที่เป็นบอสตัวเนี้ยแล้วเราก็หาทาง เอาของในตัวของด่านไปใช้ซึ่งมันก็ใช้ง่ายมากแล้วก็ค่าทุกอย่างเนี่ยไม่ซับซ้อนไม่มี debuff ที่ทำให้วุ่นวายเลยครับมีแค่แบบเลือดหมดก็ตายนะครับเดินเดินหนีแล้วก็มันก็มีแค่เนี้ยมีแค่เดิน มีเดิน แล้วก็มีตีตีโดนไม่โดนก็ทอยเต๋าลูกเดียวนะครับทุกอย่างมันเรียบง่ายแต่ว่าให้จุดแข็งของมันเนี่ยก็คือตัวเกมเนี่ยมัน ตัวของ IP เนี่ยมันรันความรู้สึกของคนเล่นไปเลย นะครับแล้วทุกอย่างเนี่ยทำออกมาได้ผสมกลมกลืนดีมากแล้วราคาก็ดีนะครับครั้งก่อนผมไม่ซื้อเพราะว่าผมงอนที่ไอตัวค่าส่งกับภาษีอ่ะแพงกว่าค่าเกมเว้ยคือแค่ค่าเกมอ่ะมันค่อนข้างที่จะคุ้มค่าแหละแต่พอ ค่าส่งกับภาษีมันมากกว่าค่าเกมผมเลยรู้สึกว่าผมรับไม่ได้แล้วก็ผมคิดว่ามันเกิดจากค่ายเขาไม่คุ้นเคยกับประเทศฝั่งเราอ่ะแล้วเขาก็เลยคิดราคาแบบคิดไปเลยอ่ะคิดไปเว่อร์ๆเลยนะครับซึ่งหลังจากที่เขาเคยส่งมาแล้วรอบนึงเนี่ยรอบตอนนี้ล่าสุดนะครับมีการเปิด reprint ตัวหลักแล้วก็ตัวเสริมซึ่งทั้ง2อย่างนี้รวมกันค่าส่งเนี่ยดีมากคือผมเห็นหลายค่ายแล้วครั้งแรกยังไม่รู้จักบ้านเรานะพอเจอแบบออเดอร์เข้ามาคือผมคิดว่าเขาอาจจะมองว่าโอ๊ยประเทศแบบนี้อาจจะแบบสั่งสัก 3-4 กล่องอ่ะงั้นฉันขอคิดค่าส่งแบบ แพงๆมาเลยถ้าเกิดคุณมีปัญญาส่งมีปัญญาจ่ายคุณเป็นลูกเศรษฐีคุณก็สั่งแล้วกันแต่ฉันไม่แคร์คุณอะไรเงี้ยแต่พอเจอยอดเจอแบบการตอบรับของเราที่ดีเนาะเขาก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยประเทศอะไรวะนี่มันประเทศอะไรวะทำไมมันก็มีคนเล่นบอร์ดเกมเยอะนี่หว่าดังนั้นเราก็เปิดดีลกับโลจิสติกส์ขนส่งแบบที่มันส่งเยอะๆได้นี่นาอะไรเงี้ยผมก็ทำให้มันเกิดความรู้สึกที่เปลี่ยนไปผมเจออย่างนี้หลายค่ายมากนะครับคือส่งครั้งแรกนี่คือแบบไม่เจรจาไม่คุยคิดแพงๆไม่สนไม่แคร์อารมณ์ประมาณว่ามันก็มีแค่ลูกเศรษฐีไม่กี่คนในประเทศหรอกที่จะซื้อได้แต่พอเจอความจริงเข้าไปว่าเราเนี่ยมีกำลังซื้อที่ดีนะเว้ยเขาก็เปลี่ยนท่าทีแล้วก็ หาทางส่งที่ราคาดีขึ้นมากๆซึ่งเกมนี้ก็เป็นหนึ่งในเกมพวกนั้นครับดังนั้นคราวนี้เนี่ยใครสนใจผมก็แนะนำว่าสั่งได้ก็สั่งนะครับเพราะว่าถ้าคุณชอบ IP นี้อยู่แล้วนะครับเกมนี้ setting ออกมาดีมากถ้าเกิดคุณชอบ boss fight นะครับและคุณไม่ต้องการเกมใหญ่มากผมคิดว่าราคาตรงนี้ก็สมเหตุสมผลนะครับไม่เทียบกับพวกเกมแบบเกมใหญ่มากๆเกมแบบ epic หลายๆเกมที่กำลังจะทั้งที่รอส่งแล้วก็เกมที่ทำออกมาก่อนหน้านี้นะมันก็เป็นเกมคือเกม boss fight มันมักจะต้องมี miniature ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ มีขนาดที่ใหญ่มีราคาแบบ 15,000 20,000 อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นเสียเยอะเกมเนี้ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแล้วก็ นั่นแหละถ้าเกิดคุณชอบ Boss Fight ก็ผมว่าก็สนุกดีครับผมเล่น 4-5 รอบเนาะกำลังพอดีแล้วก็ ที่เหลือก็คงจะเป็นคนที่อาจจะไม่ต้องการความซับซ้อนนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการเกมที่แบบลึกกว่านี้ก็ไปทางอื่นเนาะเกมเนี้ยมันจะ มีความขำขันประมาณหนึ่งอะผมชอบนะคือแบบมันต้องคิดแหละประมาณหนึ่ง move แต่ว่า ถ้าเกิดคุณเล่นเกมแนวนี้มาประมาณหนึ่งมาจำนวนหนึ่งแล้วอะเกมนี้ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับก็สนุกสนานแล้วความเป็น Semi Co-op ที่มันแกล้งกันหน่อยๆก็แบบเป็นอีกหนึ่ง sweet spot ที่ดีนะคือขำๆแต่ว่าก็เพิ่มรสชาติในเกมมีความแบบสามารถที่จะ เขาเรียกไงวะเป็นจังหวะโบ๊ะบ๊ะในเกมอะขำๆนิดหนึ่งแกล้งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกอย่างออกมาลงตัวครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับคนที่สนใจก็ผมไม่แน่ใจว่า Dice Club เปิด Pre-order หรือเปล่านะแต่ว่าตอนนี้ Late Pledge น่าจะยังเปิดอยู่ใครที่จะกดเองนะครับใน Crowdfunding ก็ไปดูได้แล้วก็สำหรับร้านในไทยก็ไปติดตามข่าวสารกันเองนะว่ามีร้านไหนเปิดกำลังเปิด Pre บ้างครับผมสำหรับTownsfolk Tussle ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ